สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ Talk About Football นะครับวันนี้ผมไลฟ์นานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปดูยูเว่แล้วนะครับ <coughs> ก่อนอื่นนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงลิเวอร์พูลนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนนะครับของแอสตันวิลล่านะครับ แล้วก็กุนซือของเขานะครับสตีวีจีนะก็เป็นครั้งแรกที่สตีวีจีนะครับสตีเวน Gerrard กลับมาในฐานะโค้ชนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันที่แฟนลิเวอร์พูลหลายๆ คนก็คงรู้สึกแบบ ดีใจแหละนะครับ ว่า Gerrard เขากำลังคุมทีมแอสตันวิลล่าได้ดี แต่ว่าวันนี้ก็ไม่อยากได้ชัยชนะไม่อยากให้ชัยชนะสตีเวน Gerrard ไปนะครับ ก็โอเคแหละมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันอบอุ่นดีนะครับอ่ะ เรามาพูดถึง line up ก่อนแล้วกันครับ ทีมเยือนนะครับมาในแผน 4-3-3 นะครับโกเวนมาติเนสนะครับแบ็กซ้ายพี่เป้าเรานะครับแมตต์ทาเกตนะครับแบ็กขวาแมตตี้แคชครับคู่เซนเตอร์นะครับคอนซ่ากับไทโรนมิงนะครับ ดักลาสลุยส์ดาคัมบ้าแล้วก็จอห์นแม็กกินนะครับเป็นกองกลาง 3 ตัวนะแอชลีย์ยังออลิวัตกินส์แล้วก็เจคอบแรมซี่เป็นตัวรุก 3 ตัวนะฝั่งของลิเวอร์พูลของเยอร์เกนคล็อปนะครับมาในแผน 4-3-3 เหมือนกันนะครับโกไปอลิสันเบเกอร์นะครับแบ็คขวาเทรนต์แบ็คซ้ายแอนดี้โรเบิร์ตสันคู่เซนเตอร์มาติฟกับฟันไดนะครับกองกลาง 3 ตัวเฮนโดฟาบิโยเทียโกอัลคันทาร่านะครับ ตัวรุก 3 ตัวโมซาร่ามาเน่นะครับแล้ววันนี้นะครับออกเล็กเชมเบอร์เลนนะครับก็มาเล่นเป็นกองหน้านะครับ false nine หรือคุณจะเรียกว่าอะไรก็ได้ เพราะว่าทางดิโอโกโชตาเขาก็ยังไม่ฟิตเต็มที่ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการพักด้วยนะครับ ก็เป็นการตัดสินใจที่ผมว่าไม่แย่นะ ผมว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีนะ เพราะว่า เหมือนแบบปล่อยออกเล็กเล่นไปก่อน แล้วก็ดูสถานการณ์ไปถ้าได้ก็ดีลองดูไปก่อนเพื่อจะเก็บแรงแล้วก็ให้โชต้าปลอดภัยด้วยนะจะได้ไม่ต้องใช้โชต้าหนักเกินไปผมก็ว่า ถ้าไม่อันตรายถ้าไม่ต้องรีบเปลี่ยนไม่ได้โดนนำก่อนแล้วทำอะไรไม่ได้ก็ยังไม่ต้องรีบจะรีบเปลี่ยนไงแต่ว่าพอถึงเวลาถ้าสมมติยังทำเขาไม่ได้ก็เปลี่ยนแบบนี้ผมก็ว่าถูกต้องแล้วนะครับอ่ะ ก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกก่อนว่าวันนี้ผมไลฟ์นานไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปดูยูเว่แล้วเพราะตอนนี้แมตช์ยูเว่กำลังจะเริ่มแล้วนะแต่ว่าอ่ะเรามาเข้าถึง รูปเกมเหมือนกันวันนี้ผมจะ พูดถึงจุดสำคัญสำคัญแล้วกันนะครับ ผมรู้สึกว่าวันนี้ลิเวอร์พูลเล่นดีมากๆนะ แต่มันไม่ใช่ว่าโอ้โหให้พิเศษไปหมดนะแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมชอบแล้วกันผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลวันนี้มันดุดันโคตร คือแบบ ตั้งใจที่จะเล่นแบบเพื่อจะแบบ <laughs> เหมือนจะเอาคู่ต่อสู้ให้ตายจริงๆอ่ะคือมันวิ่งเยอะมากจริงๆนะเว้ยเพื่อจะแบบเข้าทำเพื่อจะแย่งทุกอย่างเลยที่ลิเวอร์พูลทำได้มันทำวันนี้นะครับคือดุดันโคตรๆเติมเยอะมากๆนะครับแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยเรายังเห็นได้ว่าทางแอสตันวิลล่าถือว่าทำได้ดีนะ แล้วก็เกมของลิเวอร์พูลตอนแรกก็ยังดูตื้อๆไปบ้างจังหวะที่ผมรู้สึกว่าตื้อวันนี้ของลิเวอร์พูลเนี่ยมันคือจังหวะที่บอลเนี่ยพอปั้นขึ้นไปถึงกองกลางคือหลังไปถึงกลางเนี่ยซึ่งมันไม่ได้อยู่ห่างกันมากเพราะว่าวันนี้หลังลิเวอร์พูลดันสูงมาก นะครับเติมมาเยอะแบ็กซ้ายแบ็กขวาเติมเยอะมาก ก็พอบอลมาถึงแบ็กซ้ายแบ็กคือวิงแบ็ก2ตัวแล้วก็กองกลางเนี่ยบอลไปถึงตัวรุกอะดีนะแต่มันไปถึงซาร่ามันกลายเป็นว่าเหมือนซาร่าเป็นตัวหลักตัวเดียวอะที่จะเป็นคนที่เก็บบอลและทำอะไรนึกออกป่ะคือมันเป็นเป้าหมายเดียวเลยซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูลิเวอร์พูลในยุคแบบเทพๆอะนะครับ ทุกตอนที่ลิเวอร์พูลฟอร์มดีอะแป๊บนึงนะผม ลดแสงจอมันแสบตา เอายุคเยอร์เกนคล็อปนะตั้งแต่ปีที่ได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกปี Premier League เอาปีไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าลิเวอร์พูลเล่นดีทุกครั้งคุณลองนึกภาพดูสิ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลอันตรายตลอดเลยเนี่ยทุกคนจะพูดถึง gegenpressing gegenpressing แต่ gegenpressing มันคือระบบหลักที่ลิเวอร์พูลเล่นโดยการ press แล้วเอาบอลกลับคืนมาแล้วเล่นเกมรุกใส่ใช่ไหมแต่ถ้า เราลองคิดกันดีๆอ่ะเกมรุกของลิเวอร์พูลที่อันตรายคือเพราะว่า เริ่มต้นจาก gegenpressing อะแหละนะครับแต่ว่าตอนได้บอลมาแล้วอ่ะ ตอนที่ไม่ใช่ว่า gegenpressing ตัดบอลเขาได้แล้วพยายามที่จะทำเลยถูกไหมครับไม่นับตอนนั้นนะแต่ถ้าตอนลิเวอร์พูลสร้างเกมขึ้นมาที่อันตรายคืออะไรคือตอนที่แบ็กซ้ายแบ็กขวามันเติมขึ้นมาเยอะกองกลางมันจ่ายบอลกันแม่นมากแล้วมันถ่ายเทบอลซ้ายขวาโคตรดีเลยคือแบบแบ็กขวาเปิดให้แบ็กซ้ายจำยุคนั้นได้ไหม เทรนต์เปิดให้โรเบิร์ตสันโรเบิร์ตสันเปิดให้เทรนต์เนี่ยไอยุคนั้นอะจำได้ไหมแล้วก็มีอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือเป็นจังหวะที่แบบเทรนต์ ส่งไปให้ซาร่าซาร่าวกกลับมาแล้วเปิดบอลโค้งโค้งเข้าหาประตูไปหามาเน่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีมาเน่ได้บอลเสร็จปั๊บจ่ายมาโรเบิร์ตสันโรเบิร์ตสันเปิดบอลโค้งเข้าหาประตูไปหาซาร่าซาร่าตบกลับมาเฟอร์มิโนยิงอะไรอย่างเงี้ยมันมีเยอะมากจำได้ไหมกด9นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือลิเวอร์พูลมันสร้างเกมรุกจาก มาเน่เฟอร์มิโนซาร่าไม่รู้ใครจะเป็นคนได้บอลในจังหวะนี้แต่คือแม่งแบบเราเดาไม่ถูกเลยเพราะว่ามันมีจังหวะมาเน่ซาร่าถ้ามาเน่ตันไปซาร่าซาร่าก็ทำได้ไปเฟอร์มิโนก็ทำได้แถมยังมีวิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาที่เติมเข้าไปอีกแล้วก็ยังมีเฮนโดไวนาดุมพวกนี้ที่ทำมันคือสไตล์การเล่นที่มันทำให้ลิเวอร์พูล อันตรายมากคือเริ่มจาก gegenpressing แต่ถ้าตอนที่ตัวเองได้บอลเนี่ยส่วนมากที่ลิเวอร์พูลทำคือแม่งแบบถ่ายเทบอลไปซ้ายไปขวาเยอะแล้วก็บอล direct บอล direct คือ 3-4 จังหวะแทงโคตรสวยเติมกันดีแล้วเล่นบอลแบบง่ายแต่ใช้การถ่ายเทบอลมากกว่าที่วิ่งแล้วเลี้ยงแล้วก็ล็อกไปล็อกมานึกออกไหมครับแต่ช่วงเนี้ยโดยเฉพาะวันเนี้ยวันอื่นยังโอเคอยู่วันเนี้ย เราเห็นได้ชัดเลยว่าบอลมันเป็นตันที่ซาร่าอย่างเดียวคือทุกอย่างถ้าทำอะไรไม่ได้เพราะว่าแอสตันวิลล่ามันรับดีมากบอลจะต้องไปจบที่ซาร่าคือทำไม่รู้จะทำอะไรก็จ่ายซาร่าจ่ายซาร่าและซาร่ามันเล่นยากเพราะว่ากองหลังของแอสตันวิลล่ามันเข้าไปกูก็อยู่ในกรอบเขตโทษเยอะมากอะ แล้วแบบซาร่าโดนประกบ2ตัวตลอดเลยนะครับโดนประกบ2ตัวตลอดจะพลิกไปซ้ายแม่งมีคนอยู่ซ้ายพลิกไปทางขวาไม่ใช่ว่าไอ้คนซ้ายดักทางทันนะไอ้ขวาแม่งมาช่วยกันคือแม่งบัง2ทางเลยแถมยังมีคนที่ยืนหน้ากรอบเขตโทษนิดนึง นะครับ แม็กกินอย่างเงี้ยเราเห็นได้เลยว่า มีแม็กกินบางจังหวะมีนาคัมบ้าบางจังหวะมีดักและลุยด้วย ที่มายืนอยู่ ข้างหลังซาร่าคือข้างผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไร ถ้าผมเป็นซาร่ามันจะมีกองหลังปิดซาร่าอยู่แล้ว2คนใช่ไหมซาร่าจะวกซ้ายวกขวาก็จะมี2คน double team อยู่นะแต่มันจะมีคนนึงยืนข้างหน้าตรงหน้ากรอบเขตโทษอ่ะ ไม่แล้วไม่บีบด้วยนะสังเกตไหมไอ้ตัวนั้นอ่ะคุณกลับไปดูไฮไลท์ได้นะมันจะไม่ค่อยบีบไอ้ตัวนั้นนะ มันจะปิดทางว่าถ้าสมมติซาร่าไปไม่ได้ต้องจ่ายชิ่งมาแล้วไอ้ตัวไม่ว่าจะเป็นอัลคันทาร่าจะเป็นเฮนโดเดี๋ยวมันจ่ายไปให้เฮนไอออกเล็กหรือว่าจ่ายไปให้มาเน่ได้แม่งกันอย่างนั้นเลยอ่ะคือกันซาร่า2ตัวครึ่งแล้วกัน มันยากแล้วมันแบบกูกันแน่นเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษกันแบบซาร่าไปยากมากแต่ลิเวอร์พูลก็พอส่งไปออกเล็กออกเล็กมันก็พยายามทำอะไรมากไม่ค่อยได้มาเน่ก็ฟอร์มหลุดนึกออกว่าคือทุกครั้งที่มาเน่ได้บอลเราจะไม่รู้สึกเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนมาเน่ได้บอลนี่คือแบบอันตรายโคตรๆเรารู้เลยว่าเราไว้ใจได้เหมือนซาร่าเลย แต่หลังๆมาคือเนี่ยวันนี้ได้บอลไปคือมันทำอะไรมากไม่ค่อยได้มันแบบดูตันๆอ่ะแล้วก็กลายเป็นว่าคราวนี้โรเบิร์ตสัน เทรนต์ทุกอย่างก็จะไปยัดเข้าไปที่ซาร่าเกินไปส่วนตัวนะผมก็เลยคิดว่าวันนี้มันก็เลยทำให้แอสตันวิลล่า ส่วนหนึ่งมันก็เลย รับง่ายและลิเวอร์พูลทำยากเพราะว่าทุกอย่างไปที่ซาร่าถ้าซาร่าจ่ายซาร่ายิงอะไร แอสตันวิลล่าก็มันก็ทำดีในการเตะบอลทิ้งเคลียร์บอลทิ้งทำทุกอย่างได้นะครับอ่ะนั่นคือส่วนที่ผมรู้สึกว่าเกมลิเวอร์พูลมันเหมือน มันเสียมิติในเกมรุกไปเพราะว่าวันนี้มันเป็นออกเหล็กที่ลงมาแล้วมันไม่ได้ตำแหน่งตัวเองถนัดฟอร์มก็ไม่ได้ดีมากด้วยแล้วก็ส่วนฝั่งของมาเน่ก็ฟอร์มหลุดอยู่มันทำอะไรมากไม่มันดูไม่ได้อันตรายอะไรมากนึกออกไหม มีใครรู้สึกเหมือนกันกด9ใคร คิดไม่เหมือนกันกด1แล้วกันนะครับส่วนฝั่งของแอสตันวิลล่าจริงๆอ่ะผมว่าครึ่งแรกแอสตันวิลล่าเล่นดีมากแต่มันเสียอยู่อย่างเดียวคือแอสตันวิลล่าเล่นรับดีมากรัดกุมโคตรๆเลย แต่มันเสียดายตอนที่พอรับเสร็จปั๊บเนี่ยจะสร้างเกมโต้กลับมา มันมีใคร เขียนมาในแชทหน่อย มันโต้กลับมามันไปที่ใครถ้าย้อนกลับไปแมตช์เจอวูฟ แล้ววันนี้ถ้าใครได้ดูแมนซิตี้เจอวูฟอ่ะจะเห็นได้ชัดเลยว่าวูฟเล่นรับแน่นๆบีบแล้วโต้กลับไปส่งให้ใครอาดามาตอเล่ลิเวอร์พูลเจอมาแล้ววันนี้แมนซิตี้ก็เจอก็เหนื่อยอยู่เหมือนกัน แต่ที่สำคัญเลยคือวันนี้มันกลายเป็นแอชลีย์ยัง แอชลีย์ยังเป็นตัวเหมือนซาร่าของแอสตันวิลล่าคือแล้วแอชลีย์ยังเจอใคร มาติฟกับฟานไดอ่ะ <laughs> มันไปยากเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเสียจุดเดียวเลยนะที่ผมรู้สึกว่าแอสตันวิลล่าในครึ่งแรก มันขาด จุดสำคัญไปก็คือมันเล่นรับดีแล้วมันบีบ pressure แล้วเล่น narrow formation คือบีบแน่นๆอ่ะ แล้วพอได้บอลเสร็จปั๊บพอมันจะจ่ายบอลเข้ามาอย่างแรกเลยคือมันไม่มีคนอยู่ตรงกลางสนามที่คอยจะเป็นเหมือนตัว playmaker ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแบบโอ้โหโคตร playmaker deep lying playmaker regista นะแต่เป็นคนที่จับบอลมาเสร็จปั๊บมองเพื่อนแล้วจ่ายบอลแม่นยำพอสมควรได้วิสัยทัศน์ดีหน่อยที่แบบจ่ายจังหวะดีๆจ่ายแม่นๆนิดนึงให้เพื่อนได้เปรียบมันไม่มีนั่นคืออย่างแรกนะอย่างที่สองคือพอมันได้บอลเสร็จปั๊บมันมองแล้วมันเปิดไปแอชลีย์ยังเลยแอชลีย์ยังมันจะเปลี่ยนสู้ฟันได้กับมาตินก็ไม่ได้แถมแอชลีย์ยังพอมันได้บอลเสร็จปั๊บมันพยายามจะไปก็ถือทำได้ดีนะไม่ใช่ยังแย่นะแต่อีกคนนึงอ่ะคือใครครับออลลี่วัตกิน ออลลี่วัตกินเนี่ยมันยืนอยู่ตรงกลางมันเป็นกองหน้าที่มันควรจะมีการชิ่งกันอะไรกันหน่อยแต่กลายเป็นว่า แม่งใช้แอชลีย์ยังเป็นหลักแล้วออลลี่วัตกินแม่งไม่ได้เข้ามาร่วมในเกมรุกแล้วก็คนอื่นของแอสตันวิลล่าก็ไม่ได้เข้ามาใช้ออลลี่วัตกินส์ในการเชื่อมเกมมันกลายเป็นว่าไปแอชลีย์ยังแล้วก็ตันแอชลีย์ยังแล้วก็ตันแอชลีย์ยังแล้วก็ตันอย่างเงี้ยซึ่ง ลิเวอร์พูลอย่างที่ผมบอกว่าโดยเฉพาะครึ่งหลังนะเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเกมอ่ะมันขาดมิติในเกมรุกเพราะว่าทุกอย่างไปที่ซาร่าแต่ถ้าพูดถึงแอสตันวิลล่าในครึ่งแรกคือ แม่งไม่มีมิติเลยเพราะว่าทุกอย่างมันจะไปทางเดียวตลอดซ้ายทั้งทางเกือบทั้งครึ่งอ่ะถูกไหมคิดเหมือนกันไหมกด4นะมันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลซึ่งก็มีปัญหาอยู่พักหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าแผงหลังมันดันสูงมากมีจังหวะแบบไปทุกครั้งที่พอแอสตันวิลล่าพยายามจะจ่ายบอลให้กับออลิวัตกินส์ก็ กองหลังลิเวอร์พูลก็ถือว่าทำดีคือเคลียร์แบบสกัดได้จังหวะอันตรายหลายรอบที่แบบ ถ้าเป็นกรรมการคนอื่นอาจจะเสือกแม่งมาเป่าได้แม่งเสียวอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันคือไหล่ต่อไหล่ซึ่งพอผมดูแล้วจริงๆแม่งคือไหล่ต่อไหล่จริงเพราะว่ามันเบียดข้างๆกันเลยมันไม่ใช่เบียดข้างหลังคือไหล่ต่อไหล่เผื่อบางคนไม่เข้าใจคือมันไม่ใช่ว่าเอาไหล่ไปชนไหล่เขาแล้วมันถูกนะมันหมายความว่ามันต้องชนในตำแหน่งที่เท่ากันอะอย่างเงี้ยนึกออกปะไม่ใช่ว่าชนไปจากข้างหลังแล้วเอาไหล่ไปชนไหล่หลังเขาอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยนึกออกว่าไหล่เขาเหมือนกันแต่เฉียงไปแบบ45องศาเข้าข้างๆไม่ได้นะต้องไหล่ต่อไหล่เบียดกันอย่างเงี้ยข้างๆเลยได้ จังหวะมาติปอย่างเงี้ยเบียดดีมากฟันไดก็ดีเหมือนกันก็ถือว่าเป็นการตัด เขาเรียกว่าอะไรตัดเกมรุกของแอสตันวิลล่าได้ดีแต่โดยรวมผมว่าวิลล่าเนี่ยมันเสียดายตรงนั้นน่ะมันมีโอกาสที่จะครองบอลได้พาบอลขึ้นมาได้แต่ว่ามันไปตันที่ฝั่งเดียวบ่อยเกินไป มันไม่ได้ลุกแบบฝั่งขวาบ้างเลยหรือว่าไม่ได้ชิ่งกันบ้างไม่ได้รอจังหวะบ้าง มันน่าเสียดายอะแต่ครึ่งแรกก็ถือว่าแอสตันวิลล่าทำได้ดีนะครับลิเวอร์พูลก็ยังดูตันๆอยู่เพราะอย่างที่ผมบอกมันมีออกเหล็กมานะครับ ครึ่งหลังลิเวอร์พูลเนี่ยบุกโคตรโคตร aggressive กว่าเดิมอีกคือผมชอบมากนะลิเวอร์พูลครึ่งหลังเพราะว่ามันแบบกูจะเอาอ่ะ คือแมนซิตี้มึงได้3แต้มแล้วกูไม่รู้อ่ะแต่วันนี้กูจะเอาอ่ะกูต้องเอาให้ได้กูไม่มีมาประมาณแบบบุกไม่เข้ามาลุ้นกูจะ เอาให้ได้จริงๆแม่งบดจริงๆเลยนะ แบบวิ่งเยอะมากอ่ะคือเกเก้นโคตรๆเลยครึ่งหลังครึ่งแรกเรายังเห็นบ้างแต่ไม่ได้เยอะครึ่งหลังนี่คือมึงเกเก้นแบบจะเอาเขาตายอ่ะ เกเก้นเยอะมากบีบกันโคตรๆแล้วตัดบอลมาได้เสร็จปั๊บสร้างเกมรุกต่อจนแผงหลังของแอสตันวิลล่าต้องชมเลยว่าวันนี้ทำดีมากเพราะแม่งแน่นมากเคลียร์จังหวะสำคัญได้เกือบทุกครั้งเลยจนท้ายที่สุด มาโดนจุดโทษของที่ซาร่านะครับจังหวะนั้นซาร่าฉลาดมากนะครับ ซึ่ง มันไปยากก็แหละแต่ไทโรนมิงก็เสีย เหลี่ยมนะครับเพราะว่าไปเข้าไปดึงเขาแหละนิดนึงแต่ซาร่าแม่งฉลาดเพราะซาร่ามันรู้ถ้ามันไม่พุ่งไม่ล้มไม่อะไรแม่งไม่ได้แน่นอนจุดโทษอันนี้แล้วมันยิงยากแล้ววันนี้ซาร่ามันไม่ใช่พุ่งเลยนะเว้ยมันไม่ได้พุ่งรู้ว่าซาร่ามันทำอะไรซาร่ามันหยุดให้ชน ซาร่าแม่งเลี้ยงมาเฮ้ยกูโดนดึงแล้วกูไปไม่รอดแล้วแม่งปักหลักเลย แล้วก็โดนอัดเข้าไปเต็มๆแล้วค่อยล้มลงมา ถ้าเราเปรียบเทียบเป็นบาสก็คือเหมือนชาร์จอะที่แบบถ้าเรากันอีกคนนึงอยู่เราปักเท้าเลยสองขา แล้วถ้าอีกคนนึงวิ่งมาชนเราเนี่ย เราได้ฟาวล์ถูกไหมครับ เหมือนถ้าเป็นรถก็คือเหมือน <laughs> มึงขับรถกันอยู่มึงเหยียบเบรกใส่เขาอะเขาจี้ตูดมึงเหยียบเบรกใส่เขาเลยเขาชนตูดมึงเลย ประมาณนั้นน่ะ ซึ่งเป็นการผมว่าวันนี้ในเชิงแฟนลิเวอร์พูลผมรู้สึกว่าซาร่านี่ช่วยลิเวอร์พูลไปเลยเพราะแม่งฉลาดมาก มันรู้ว่าวันนี้ถ้าลูกนี้ไม่ทำแบบนั้นอาจจะไม่มีโอกาสยิงอาจจะอะไรก็ได้ แต่แม่งกูเอาก่อนอ่ะตอนนี้3แต้มสำคัญสุดปักหลักเลย แล้วก็ให้ไทโรนมิงซึ่งโมเมนตัมกำลังมาแรงเบรกไม่อยู่แล้วอัดเข้าไปเต็มๆเลยก็ถือว่าเป็นจุดโทษแหละนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้พูดถึงว่ามันไม่ควรทำนู่นนี่มันเราไม่เกี่ยวใช่ไหมมันเป็นอะไรมันเป็นที่กฎมันเป็นแบบนี้ซาร่าก็ใช้ ช่องโหว่ในกฎก็กูปักเลยแล้วกันกูตั้งใจอ่ะ <laughs> แต่ก็มึงก็หยุดให้ทันละกันแล้วท้ายสุดไทโรนมิงก็เสียเหลี่ยมกรรมการก็ให้จุดโทษซาร่าก็ขึ้นมายิง แต่ยากมากนะ เพราะว่าเอมิเลียโนมาติเนสแม่งเซฟจุดโทษโคตรเก่ง แล้วจิตวิทยาแม่งดีด้วยแม่งกวนส้นตีนฉลาดมากแม่งมีการชี้ด้วยซาร่ายิงฝั่งนี้เดซาร์แล้วซาร่าแม่งเหมือนมันก็ต้องคิดแล้วไง มันก็ต้องคิดแล้วเอาเฮียกูยิงฝั่งนี้ดีเพราะว่าถ้ามันทำแบบนี้มันอาจจะพุ่งฝั่งนี้ก็ได้ หรือว่ากูจะยิงกลางดีว่าคือมันกลายเป็นว่าจิตวิทยา work อะเข้าไปในหัวซาร่านิดนึงป่ะแต่ซาร่าไม่ต้องตั้งสมาธิโคตรๆแล้วซาร่าก็ทำได้ดีเพราะว่าซาร่าเลือกยิงแบบกูไม่สนใจละกูไม่เลือกมุมอะไรละกูเอาแบบ มึงจะเดาถูกก็ได้แต่กูจะยิงให้มุมที่สุดคือกูทำของกูให้ดีที่สุดแล้วยิงเลยแล้วแม่งยิงยากโคตรถ้าใครยิงจุดโทษมาใครเตะบอลมารู้แน่นอนการที่เราจะยิงลูกเลียดแล้วให้แรงแล้วให้มุมเป๊ะๆอย่างนั้นอ่ะโคตรยากเลยนะเว้ย คือยิงแรงอ่ะง่าย ยิงมุมอ่ะพอได้แต่ยิงแรงแล้วมุมแล้วแม่นแม่งยากเพราะว่าถ้าซาร่ายิงพลาดไปนิดนึงนะ ชนเสาละ สุดยอดอ่ะคือแบบยิงดีมากเลยนะแล้วมาร์ติเนสก็เสียดายมากแล้วท้ายสุดลิเวอร์พูลมันก็ขึ้นนำแล้วนะครับแต่ผมว่าจุดเปลี่ยนของลิเวอร์พูลไม่ใช่จุดซาร่าจุดเปลี่ยนของลิเวอร์พูลจริงๆคือจุดที่เอาโจต้าลงมาแทนออกเล็กเพราะว่าคราวนี้จากมิติที่มันมีแค่มิติเดียวเกือบทั้งเกมอ่ะคือมันมีบอลไปทางล็อบโบไปทางเฮนโดไปทางคนนู้นคนนี้มีมาเน่จะเลี้ยงจะอะไรไหมมีแต่ทุกอย่างที่มันดูมันจะต้องไปจบที่ซาร่าตลอดคือแบบจ่ายมาซาร่าซาร่าต้องพยายามไปนู่นนี่มันเหมือนคนฝากความหวังไว้กับซาร่าในจุดนั้นมันเหมือนเป็นตัวที่ อันตรายที่สุดแล้วอ่ะมันบ่อยนะครับถ้าเราไปดูเราจะเห็นได้ชัดเลย แต่ พอโจต้าลงมามันเพิ่มมิติมันมีอีกตัวหนึ่งแล้วไงที่มันไม่ใช่ออกเล็กอ่ะมันมีอีกตัวหนึ่งแล้วที่ มาเปิดได้ซึ่งคราวนี้แผงหลังแอสตันวิลล่าที่แบบยืนคุมโซนไว้แล้วพอบอลไปซาร่าประกบ double team แล้วยืนคุมโซนกันอย่างอื่นไว้ มันต้องเปลี่ยนแล้วเพราะว่าไอ้เฮียกูการซาร่าอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะโจต้าแม่งตัวอันตรายตัวสอดโคตรเก่งโจต้าเป็นหนึ่งในคนหนึ่งที่เก่งที่สุดใน Premier League ในการวิ่งสอด เหมือนหนูอ่ะแม่งวิ่งหาช่องเข้าไปในช่องเล็กๆแล้วโผล่มาไอ้เฮียโล่งไปได้ไงวะนั่นน่ะบ่อยมากมันเก่งมากในจังหวะพวกนี้พวกวิ่งสอดขึ้นมาโจต้ายิงประตูในการวิ่งสอดเยอะมากและท้ายสุดแม่งก็มีโอกาสหลายรอบเหมือนกันนะแต่ท้ายสุดก็แอสตันวิลล่าพอโดน ซาร่ายิงโทษก็พยายามที่จะแบบเปิดเกมขึ้นกดดันคู่ต่อสู้ขึ้นแล้วก็มีอันตรายอยู่ตอนท้ายเกมก็มีจังหวะแม่งเกือบจะได้จุดโทษเหมือนกันนะแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมกรรมการมันไม่เช็คเพราะถ้ามันเช็คมันจะบอกว่า VAR เช็คแต่ไม่ให้อะผมว่ามันควรจะเช็คหน่อยนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันโดนเพราะเราดูภาพช้ามองไม่เห็นในมุมนั้นน่ะไม่รู้ว่าอลิสันโดนมือหรือเปล่าเอ้ยไปโดนบอลด้วยหรือเปล่ามันโดนตูโดนหรือโดนขาหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยมันอันนี้เราพูดกันแบบแฟร์ๆเราตามเนื้อผ้านะก็คืออลิสันมันพลาดไปแล้วมันเตะอัดแล้วมันบอลมันเด้งกลับมาเนี้ย แอสตันวิลล่าได้บอล ไม่รู้ว่า ตอนที่มันไปปัดอันนั้นน่ะมันโดนบอลหรือเปล่าเพราะผมไม่เห็นมันเป็นมุมแบบมุมหลอกตามันให้ดูมุมเดียวหรือสองมุมแต่มันไม่ชัดอ่ะ แล้วก็ไม่เป็นภาพช้าขนาดนั้นให้ดูด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าโดนขาหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นมุมหลอกอยู่ไงก็ผมว่าเขาควรมันน่าจะเช็คให้มุมอื่นให้เราดูหน่อยก็ได้คุณจะได้ดูบอล ให้เห็นชัดอ่ะนึกออกป่ะจะได้ไม่ต้องมานั่งงงแต่มันก็คงไม่ใช่แหละมันอาจจะโดนบอลโดนอะไร VAR ถึงไม่เช็คก็ได้นะแต่นั่นแหละก็เป็นจังหวะที่ลิเวอร์พูลแม่งโคตรเสียวอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าวันนี้ แอสตันวิลล่าทำดีมากๆในเกมรับแต่จุดเสียคือพอลิเวอร์พูลมันกดดันเยอะอะ แอสตันวิลล่ามันเสือกไปซึมซับความกดดันอย่างเดียวไงคือกดโดนเขากดดันแล้วบีบเข้ามาเรื่อยๆอย่างเดียวมันโดนตะลุมปั๊บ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 อะอย่างเดียวอะโดยที่มันไม่มีการพักเพราะว่าทุกครั้งที่มันตัดบอลได้นะ ถ้าลิเวอร์พูลจ่ายพลาดหรือมันตัดบอลลิเวอร์พูลได้ไหมเคลียร์ทิ้งเลยมันเตะบอลทิ้งออกไปก่อน แล้วถ้ามันตัดบอลได้ มันเล็งแล้วก็พยายามจะจ่ายโยนมาให้กองหน้าเลยซึ่งมันกลายเป็นเหมือนโยนบอลกลับไปให้ลิเวอร์พูลกดดันแอสตันวิลล่าต่อไปเรื่อยๆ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 ตลอดอ่ะ ผมก็เลยคิดว่าถ้าแอสตันวิลล่าในช่วงก่อนที่มันจะเสียประตูนั้นนะถ้าสมมติเคลียร์ได้เสร็จปั๊บเนี่ยพยายามดันขึ้นมาหน่อยซึ่งมันเสี่ยงนะไม่ใช่ว่ามัน ทำไมไม่ทำแบบนี้ถ้าทำแบบนี้เสมอไปแล้วไม่ใช่นะ มันยากมากที่แอสตันวิลล่าของ Gerrard มาแล้วจะมาเอาแต้มจากลิเวอร์พูลมันยากอันนี้เราเข้าใจแล้ว แต่ถ้าเรามามองแบบนี้เราเห็นได้ชัดเลยว่าพอโดนกดดันหนักๆไปท้ายสุดก็ต้องมาพลาดมาเสียเนี่ยมันเลยน่าเสียดาย แทนที่จะเคลียร์บอลทิ้งออกไปบางทีอาจจะต้องดันขึ้นมาสูงมันเสี่ยงจริงมันอาจจะโดนเยอะกว่านี้ก็ได้แต่มันเป็นวิธีที่มันจะหยุดความกดดันของทีมอย่างลิเวอร์พูลได้ก็คือต้องพยายามดันขึ้นมาสูงหน่อยหรือว่าเก็บบอลไว้บ้างไม่ใช่ให้ลิเวอร์พูลได้บอลอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าช่วงที่มันหนักๆประมาณ15นาทีนี้คือมันโดนตลอดเลยนะ ผมก็เลยคิดว่านั่นเป็นจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งคือผมว่าแอสตันวิลล่าไม่มีตัวที่มาครองบอลเรียกฟาวล์ตรงหน้ากรอบเขตโทษตัวเองได้เป็นพวกแบบ ผมไม่อยากเรียก playmaker นะเป็น anchor man ที่จ่ายบอลดีมันมีหลายทีมนะครับคือแบบพลิกบอลพลิกไปมาแล้วให้ลิเวอร์พูลต้องตัดเกมเนี่ยมันจะซื้อเวลาให้ทีมได้ผ่อนคลายความกดดันตัวเองได้ผมว่ามันน่าเสียดายในจุดนี้นะครับแต่โดยรวม ลิเวอร์พูลก็ถือว่ากดดันคู่ต่อสู้จนท้ายสุดคู่ต่อสู้ก็ รับไม่ได้แล้วก็ท้ายสุดก็เสียประตูไปนะครับก็ถือว่าเป็น3แต้มที่สำคัญนะเพราะว่านี้แมนซิตี้ก็ได้3แต้มมาคล้ายๆกันเลยแบบนี้นะครับ ก็สำคัญมากแล้ววันนี้ ผมไม่รู้ว่าเกมเชลซีจบไป 2-2 หรือเปล่านะแต่ตอนผมดูอยู่มันคือ 2-2 อยู่อะนะบอกผมด้วยนะถ้าเชลซีเสมอก็เป็นจังหวะดี ที่พยายามจะฉีกแต้มจากลิเวอร์พูลไป โดยรวมลิเวอร์พูลทำได้ดีนะครับแล้วก็ Gerrard จริงๆผมว่า เริ่มต้นสวยอยู่แล้วนะครับก็หวังว่าในอนาคตจะพัฒนาไป 3-2 เหรอ กลับมาชนะ 3-2 เหรอสุดยอดว่ะ เออว่ะนาทีเท่าไหร่วะเนี่ย จอร์จินโญ่ยิงจุดโทษไอ้สัส นาที 94 อ่ะโอ้โหสุดยอดนะครับก็นั่นแหละก็ โชคดีนะวันนี้ใช่ไหมที่ไม่อย่างนั้นโดนแต้มห่างไปเลยนะถ้าลิเวอร์พูลไม่ได้ชัยชนะวันนี้นี่คือ แมนซิตี้เชลซีนี่ห่างไปเลยแบบหมายถึงว่าทับแต้มฉีกไปได้นิดหนึ่งซึ่ง ก็เอาตรงก็แมนซิตี้ก็จุดโทษวันนี้ลิเวอร์พูลก็จุดโทษแล้วเชลซีก็2จุดโทษรวมกันไปนะครับเจ้ากันไปเลย3ทีมนะครับอาทิตย์หน้าเอาคิดกันใหม่ อ่ะแต่ผมรู้สึกว่า ออกเหล็กเดี๋ยวผมปิดท้ายออกเหล็กผมต้องไปดูยูเว่แล้ว ผมว่าออกเหล็กอ่ะ มันน่าสงสารนะเว้ย ผมมีเพื่อนคนนึงอ่ะผมเตะบอลกับคนนี้มันเก่งมากๆเลยนะเว้ยมันเป็นคนแอลจีเรีย เป็นคนฝรั่งเศสเชื้อสายแอลจีเรียชื่อว่าซาเมีย เป็นคนที่เล่นบอลเก่งมากมีความไวคล่องตัวแบบเล่นด้วยความมั่นใจอ่ะ แล้วอยู่ดีๆติดหี ผสมกับ บาดเจ็บนะครับก็ติดหญิงนู่นนี่ไม่ค่อยได้เล่นบอลไม่ค่อยได้ซ้อมบอลในช่วงนั้นแล้ว ก็บาดเจ็บด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ซ้อมไม่ค่อยได้ยืดเส้นยืดสายลงมาเล่นแล้วมันเจ็บไปทีหนึ่งเว้ยผมจำไม่ได้ว่ามันเจ็บน่องหรือเจ็บ แฮมสตริงหรืออะไรแต่มันพักไปอยู่มา 4-5 เดือนอะแล้วพอมันกลับมาเล่นอีกทีนึงมันเหมือนแบบ speed มันหายไปแต่ทักษะทุกอย่างยังอยู่นะแต่ความมั่นใจที่มันเคยมีอ่ะ มันหายไปเว้ยมันเก่งอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างอ่ะแต่ว่าพอมันเล่นมันไม่ค่อยมั่นใจแล้วมันไม่ได้มีความเชื่อมั่นในฝีมือตัวเองขนาดนั้นนะแล้วผมเล่นกับมันผมโคตรรำคาญเลยมันเหมือนมันพยายามจะไปแล้วแบบมันก็ไม่ไปอ่ะแบบไปกักแบบปกติมันเลี้ยงหลบ 2-3 คนมันไปได้มันคล้ายๆเทียโก้อัลคันทาร่าสไตล์มันอ่ะแต่เร็วอ่ะ แล้วแบบไม่ก็อยู่ดีก็จ่ายเพื่อนแล้วมันไม่กล้าเล่นเองแล้วมันเหมือนมันไม่มั่นใจแล้วพอปกติมันจะเป็นคนยิงฟรีคิกแต่ยิงจุดโทษมันไม่กล้าแล้วมันก็กลายเป็นต้องให้มาผมมายิงจุดโทษอย่างเงี้ยแล้วผมเป็นคนไม่ได้ยิงฟรีคิกเก่งมันก็ชอบให้ผมไปยิงฟรีคิกอีกอย่างเงี้ยคือซึ่ง เราเห็นได้ชัดเลยว่าถึงแม้จะเก่งแต่พอมันขาดความมั่นใจไปเรื่อย ร่างกายตัวเองหรือว่าเรื่องความมั่นใจของฝีมือตัวเองมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วออกเหล็กมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันมีอาการบาดเจ็บเยอะมากจนมันไม่บางทีมันก็กล้าๆกลัวๆแล้วอ่ะนึกออกปะคือเฮียกูไม่กล้ายืดเท้าสูงมากเดี๋ยวโดน เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวปื้ดอีกหรืออะไรหรือเปล่าแล้วก็แบบพอเล่นไปมันไม่มีความมั่นใจมันไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้นำของทีมหรือว่าส่วนสำคัญของทีมอ่ะอารมณ์เดียวกับไอซาเมียเพื่อนผมอ่ะเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ออกเหล็กมันเป็นอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ หวังว่ามันจะกลับมาได้จริงๆนะเพราะว่าจริงๆตอนเป็นเด็กอยู่กับอาร์เซนอลโคตรอันตรายเลย ส่วน มาเน่อันนี้ผมไม่รู้มันเป็นอะไรนะกูไม่มีเพื่อนเป็นแบบนี้ด้วยมาเน่จากแบบมึงแบบ swag มึงเยอะมากเล่นโคตรดีอยู่ดีฟอร์มมึงหลุดคือมึงหลุดนานมากมึงหลุดนานกันไปแล้วมาเน่ตื่นได้แล้วซื้อนาฬิกาปลุกใหม่เหอะ เพราะความมั่นใจกูไม่รู้มึงเป็นอะไรฟอร์มมึงไปนานมากนะเหมือนจะกลับมาได้หลายรอบแล้วอ่ะเหมือนมีคนปั๊มหัวใจปึ๊บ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 แม่งไม่ตื่นสักที เฮ้ยตื่นออกมาแล้วหายใจแล้วเฮียนอนต่ออย่างเงี้ยมันไม่ได้ คือแบบมันมีหลายครั้งนะอ่ะมาเน่ยิงได้แล้วเดี๋ยวต้องกลับมาได้แน่เลยมีความมั่นใจแล้วไม่ยังไม่มา อีกสักพักหนึ่งอ่ะฟอร์มใหม่แล้วยิงได้แล้วอ่ะยังไม่มาอ่ะเฮ้ยช่วงนี้มันดูเล่นดีวะแม่งยังไม่มาอีกคือมันนานเกินไปแล้วผมว่ามาเน่ต้องอัพ ไม่รู้มึงเป็นไรอ่ะเพื่อนต้องไปตบหน้า เอาน้ำสาดหรืออะไรสักอย่างนึงให้มึงตื่นสักทีเถอะ ไม่รู้เป็นอะไรผมอยากรู้มีใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลที่เช็คข่าวลิเวอร์พูลทุกวันรู้ไหมชีวิตส่วนตัวเขาหรือว่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นอะไรหรือเปล่ามีแบบคนทางครอบครัวป่วยหรือเปล่าเลิกกับแฟนกับเมียหรือเปล่าหรือว่าลูกไม่สบายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันบางทีมันมีของมันเป็นมีสิ่งสำคัญในชีวิตเราที่ ในงานเราไม่รู้หรือว่าสื่อไม่รู้หรืออะไรก็ได้เขาอาจจะเป็นคนที่มันเกิดมีอะไรที่ ติดใจเขาอยู่ก็ได้ มันมีนะครับอย่าไปคิดว่าฟุตบอลแม่งคือหุ่นยนต์มันเป็นมนุษย์เหมือนเราอะบางทีเขามีอะไรที่แบบมันเครียดอยู่อย่างอาเดียโน่อย่างเงี้ยตอนนั้นพ่อป่วยเล่นไม่ออกเลยก็มีเดลเปียโรพ่ออยู่โรงพยาบาล2 ปียิงประตูไม่ได้เล่นอย่างเฮี้ยก็เป็นมันมีครับผมก็เลยอยากรู้เหมือนกันว่าเขาเป็นหรือเปล่าหรือว่ามันแค่ฟอร์มหลุดด้วยไม่มีเหตุผลนะครับก็อยากรู้จริงๆครับติดหญิงหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ มาเน่มีสิทธิ์นะมาเน่ติดหีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เป็นไปได้เราบอกผมด้วยแล้วกันนะครับแต่ผมอยากรู้จริงๆเพราะว่าผมรู้สึกมันเริ่มรำคาญแล้วว่าแบบเฮ้ยนานไปแล้วนะเว้ย นึกออกปะเหมือนบางทีเพื่อนเคยมีไหมเพื่อนอกหักเดี๋ยวกูต้องไปแล้วยูเว่เตะจะ20 นาทีแล้ว มีเพื่อนอกหักไหมแล้วแบบ อาทิตย์วันแรกเราก็เอ้ยใจเย็นเว้ยแม่เดี๋ยวมึงไปเที่ยวกูเดี๋ยวกูหาหญิงให้มึงเลยมีปลาตั้งหลายตัวในมหาสมุทรอ่ะเดี๋ยวเราไปหากันเดี๋ยวกูไปกับมึงเลยแล้วช่วยกันจีบเลยโอเคป่ะ ก็ยังซึมอยู่อาทิตย์หนึ่งต่อมายังซึมอยู่ไม่เป็นไรเราก็เป็นเพื่อนที่ดี ได้งั้นเอาไงอ่ะเดี๋ยวไปเที่ยวไหมหรือว่ายังไงดีหากิจกรรมทำร่วมกันไหมไปเตะบอลไปเล่นเกมไปอะไรไหมทำวาดระบายสี Warhammer ไหม ได้ป่าไป 5 เดือนผ่านไปแล้วมึงยังซึมอีกนี่คือไม่ได้แล้วนะต้องตบกระบาลไอ้เหี้ยมึง5 เดือนแล้ว ตื่นได้แล้วนึกออกป่ะมีความรักตัวเองบ้าง จะซึมอยู่ได้แฟนเลิกกับมึงไป5 เดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องมีอย่างเงี้ยผมว่าเพื่อนของมาเน่ต้องมีการแบบเฮ้ยมาเน่เกินไปแล้วนะนึกออกป่ะหนักบังแล้วนะ ทุกวันเนี้ยบังเหนื่อยแล้ว นะครับก็ แค่นี้แหละครับขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับไปดูยูเว่ก่อน